เมืองไทยวันนี้อยากเห็นความน้องพี่กลับมาโดยไวยามที่ใครเข้ามายิ้มเรารอไว้ให้เขาอุ่นใจ Land of Smile Welcome to Thailand.
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมของรายการเกษตรดวงแก้วสัญจรนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ทางบริษัทดวงแก้วของเรานะครับ ได้มีโอกาสย้อนรอยถอยหลังนะครับ มาเก็บรายละเอียดในสวนผลไม้ของคุณลุงทองดี
ครับ
ซึ่งเป็นผู้ที่เคยออก รายการของ YouTube เราไปแล้ว ก็คือตอนนั้นเนี่ยเรามาเก็บภาพ แห่งความสำเร็จในช่วงเบื้องต้นเนาะ
ครับ
แต่พอมาวันนี้นะครับ ก็คือเรามาสรุปผลงานหลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทดวงแก้วมา จนได้เก็บผลผลิตเอาไปขาย
ครับ
นะครับ ก็คือในสวนของลุงทองดีเนี่ย ซึ่งตัวผมเองได้เดินสังเกตการดูแล้วเนี่ยคือผลไม้ทุกชนิดเลยนะครับ ใบนี่จะเขียวเป็นมันวาวมากนะฮะ
ครับ
แล้วที่สำคัญนะครับ วันนี้เนี่ยได้มีโอกาสมาสรุปตัวเลขในเรื่องของการลงทุนกับสินค้าเราก็คือผลิตภัณฑ์เราก็มีอยู่2รายการนะก็คือดวงแก้วชนิดเม็ด แล้วก็ชนิดน้ำ ซึ่งคุณลุงทองดีของเราเนี่ยฮะเป็นผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์อย่างแท้จริง และที่สำคัญครับไม่เคยเอาเคมีเข้ามาร่วมเลย
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
จนมาถึงวันนี้จนได้เก็บเอาไปขายแล้ว อย่างเจ๊เนี่ยเป็นผู้ที่ลงมือปฏิบัติเองนะครับ เป็นคนฉีดพ่นเองอะไรเองใช่ไหมฮะ
ลืมฉีดหรือผสม
อ๋อลุงทองดีฉีด เจ๊เป็นผู้ผสม
ค่ะ
ไอ้วิธีการผสมไอ้ ดวงแก้วน้ำของเราเนี่ย เจ๊ผสมไปยังไงครับ
ถ้าขวดเล็กหนึ่งถังใหญ่
100 ซีซี
ไม่
ขวดเล็กของเราก็คือขนาด100ซีซีใช่ไหมฮะ
ตัว 400ปี
ผสมน้ำได้
100 ซีซี
1,000 ลิตร
ค่ะ
ถังใหญ่เนาะ
ค่ะ
ก็แล้วสวนเราในพื้นที่เท่าไหร่ประมาณกี่ไร่
10 กว่าไร่
10 กว่าไร่เนาะฉีดเที่ยวละถัง
ไม่เท่าสองถังกว่า
เที่ยวหนึ่งนะฮะ
อืม
2 ถังกว่า
สองถัง1,000 ลิตร
2 ถัง1,000 ลิตร
ค่ะ
ก็คือ แล้วมีเอาเคมีอะไรมาผสมไหม
ไม่อะค่ะก็เอาตัวเนี้ย
ตัวนี้เพียวๆเลยนะครับ แล้วก็ทางดินนี่เราก็ใช้สารปรับสภาพดินตราดวงแก้วชนิดเม็ด
นกแก้ว
ปีนี้หมดกับดวงแก้วไปกี่กระสอบครับลุงทองดี
มันไม่ถึงตันนะ
ไม่ถึงตันนะครับ <laughs> ไม่ถึงตันนะครับ ประมาณ10เอา15 สอบถึงไหม
ค่ะ
ประมาณ15 กระสอบ แล้วหมดตัวน้ำไปเท่าไหร่ครับ
น้ำเราสามขวดใหญ่
3 ขวดใหญ่ ขวดละ950นะฮะ ก็ประมาณ 3,000 บาท ดวงแก้วชนิดเม็ดอีก15 กระสอบ สรุปแล้วเนี่ยเราลงทุนกับดวงแก้วไปเนี่ยประมาณเท่าไหร่เองเนี่ย 15,000ถึงไหมไม่ถึงเนาะ
15 กระสอบมัน ไม่ถึง
ไม่ถึง
แต่20มันจะต้อง13,000
รวมเบ็ดเสร็จเลยทั้งชนิด น้ำชนิดเม็ดกับการลงทุนของเราฮะของคุณลุงทองดีเนาะ ให้ไปเลยประมาณ 15,000 บาท ใน1ปี ใน1ปีนะครับ ใน1ปีลงทุนกับดวงแก้วของเราทั้งน้ำทั้งเม็ด ใช้เงินอยู่ที่ประมาณ 15,000 บาท แต่ มีคำว่าแต่นะครับ วันนี้เนี่ยเราได้มีโอกาสมาเก็บรายละเอียดของเราก็คือ อย่างลุงทองดีเนี่ย มีสวนมังคุด มีเงาะนะครับที่ได้ขายแล้วเนาะมังคุดเงาะลองกองได้ขายไหม
มังกรไม่ค่อยขายไม่ค่อยปีนี้ยังไม่ค่อย
ยังไม่ค่อยได้ขายนะครับ ก็คือได้ขายอยู่2อย่างที่แบบหลักๆเลย
ค่ะ
ทุเรียนอะไรเนี่ยมีหมด
มี
ก็คือใช้ผลิตภัณฑ์ของเราทั้งหมดเลย
รวมหมดเลย
รวมหมดเลยนะครับไอ้ 15,000 บาทเนี่ยนะใน 1 ปีนี้
รวมหมดเลยแปลงเดียวกันหมด
แล้วความแตกต่างความสมบูรณ์นะครับ ระบบโครงสร้างของต้นไม้เราเนี่ย ซึ่งวันนี้ผมเองได้เก็บภาพอินเสิร์ตไปให้พี่น้องชาวสวนผลไม้ดูนะครับ มังคุดเนี่ยใบจะเขียวเป็นมันแล้วใบใหญ่ใบบานๆนะมันใบมันจะไม่ห่อใช่ไหมครับ แล้วก็ลองกองนี่ผมเดินผ่านมาเนี่ยผมเก็บภาพมานะครับ บางต้นมันยังมีการออกช่ออยู่เลย
ยาว
ช่อยาวเนาะนะครับ นี่เป็นอะไรที่แปลกจริง ๆ แล้วผลไม้เนี่ยมันออกปีละครั้ง แต่ลองกองของเราตอนนี้ยังมีออกอยู่เลย ยังมีออกอยู่เลย ก็นี่คือความประสบความสำเร็จของเกษตรกรผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์เรา สรุปตัวเลขกันเลยนะครับสำหรับวันนี้อย่างมังคุดเจ๊ได้ขายไปได้เท่าไหร่แล้ว
แสนเศษๆอะ
แสนเศษๆนะครับมังคุดอย่างเดียวนะครับพี่น้องชาวสวนลองฟังดูนะเจ๊บอกว่าได้ขายไปแล้วนะครับ
ค่ะ พูดอย่างเดียว
คือเก็บเงินใส่กระเป๋าไปแล้วแสนเศษๆ
อ่ะรวมยอดเมื่อคืน
แล้ว ครับแล้วเก็บหมดยังมังคุด
ยัง
ยังนะครับ <laughs> ยังไม่หมดด้วยนะได้ไปแล้วแสนเศษๆแต่ลงทุนกับดวงแก้ว 15,000 บาทโอ้โห
มันก็ใส่แล้วเราหกลูก
6 ลูก <laughs> โอ้ย นะแล้วเงาะซึ่งวันนี้เรากำลังเก็บอยู่นะครับได้ไปเยอะยังขายไปได้เยอะยัง
เงาะก็แสนฝ่า
แสนฝา
สรุปไป200,000 ฝ่าแล้ว
200,000 กว่าแล้วเฉพาะเงาะนะ
เงาะก็มังคุดรวมกันไป 200,000
พูดได้ 200,000 ฝา
200,000 กว่าแล้วนะครับ ท่านผู้ชมฟังดูดีๆนะครับ อย่างละแสนกว่าบาท
ค่ะ
แต่ลงทุนกับดวงแก้ว 15,000 บาท ถ้าเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์กำไรเนาะพูดถึงคำว่ากำไรเนี่ยเราได้กำไรเนี่ยโอ้โห
90%
95% เลยใช่ไหมครับ 95% เลยฮะเพราะเราลงทุนแค่
ไม่ใช่
ผู้ไม่ใช่นะเราลงทุนแค่ 15,000 แต่เรารวมแล้วเนี่ยกำไรที่เราขายไปทั้งหมดอ่ะ200,000 กว่าบาท
จ้ะเอาแข็ง
ให้หักค่าจ้างเก็บค่าอะไรเลยเนี่ยก็ยังเหลือเป็นแสนกำไรเนาะ
โอ้เหลืออยู่แล้ว
เหลือเนาะเป็นแสนเนี่ยนี่คือความสำเร็จของผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์เรา
เหลือ
ซึ่งตัวผมเองเนี่ยได้อยู่กับคุณลุงทองดีแล้วก็เจ๊ผู้หญิงเนี่ยอยู่กันมาเกือบ2 ปี 2-3 ปีได้นะที่อยู่กันมารู้จักกันมานะครับ
สามเนาะ
3 ปีได้แล้ว
ปีนี้ขับปีที่สี่แล้ว
เข้าปีที่4แล้วซึ่งเราเป็นผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อย่างแท้จริงนะลุงเนาะ
ครับ
ปลื้มไหมลุงปลื้มไหม ซึ่งวันนี้นะครับเนี่ยนี่คือความต้องการของเกษตรกรอยู่แล้วนะครับ ลดต้นทุนนะครับ ผลผลิตเพิ่ม แล้วก็ที่สำคัญครับไม่มีสารเคมีมาเจือปนเลยของเราเป็นจุลินทรีย์แท้ๆทั้งตัวน้ำและตัวเม็ด ซึ่งมันเป็นอะไรที่ ปลอดภัยมาก ผู้ที่เอาของเราไปบริโภคไปรับประทานนะครับเป็นงานบุญอีกอย่างหนึ่งนะ ซึ่งวันนี้นะครับผมอยากจะบอกกับพี่น้องชาวสวนว่า ท่านอย่าคิดมากถ้าท่านอยากรู้จริงไม่จริงเนี่ยนะครับให้ท่านมาที่บ้านของคุณลุงทองดีที่ตำบลอะไรนะลุง
มันปิด
ตำบลบางปิด
ครับ
อำเภอ
เผิน
แหลมงอบจังหวัดตราดเรานะครับซึ่งบุคคลสองท่านนี้นะครับ ก็คือเป็นผู้ที่สำเร็จอย่างแท้จริง ใช้คำว่าสำเร็จอย่างแท้จริงได้เลยเนาะเพราะว่าลงทุน 15,000 นะครับแต่กำไร 200,000 กว่าไปแล้วแล้วที่สำคัญยังเก็บไม่หมดด้วยนะครับยังเหลือให้
ยัง
ได้อีกหลายบาทอยู่
มังคุดอยู่อีกสักครึ่งเดือนได้
โอ้มังคุดยังเก็บได้อีกครึ่งเดือนนะครับ
<laughs> ยัง ไหลเก็บเรื่อยๆจ้ะ
ที่เรามองไปตรงนี้ก็โอ้โหลูก มีเยอะนะตอนนี้นะมีลูกเยอะ
อันนี้เก็บเมื่อวานนั้นเนี่ย
เอาเก็บไปแล้วนะครับยังโอ้ลูกยัง
เก็บไปแล้ว
ยังมีดำอยู่เลย
เห็นเยอะ แล้วตอนที่เจ๊ใช้เนี่ยเจ๊สังเกตว่าพอฉีดไปแล้วใส่ดวงแก้วไปแล้วมันต่างกันกับเมื่อก่อนยังไงครับ
มันต่างมันสุกไว
ผลไม้เราจะแกะ
โอ้
สุกไว
สุกไว
คนที่ซื้อเขายังบ่นน่ะ
สุกไว สุกไว
ว่าทำไม ถึงได้เก็บได้เร็วนะก็เขาเหมือนมีเหมือนกันน่ะ
สุกไว สุกไวมาก
ครับ
ของเขา500ต้นนี่เก็บได้100โลเราเก็บ700โลอ่ะ
คือนี่คือความต่างใช่ไหม
อ่ะ
สุกก่อนกำหนดเก็บได้มากกว่าเขา
ที่ทาง
นี่โอ้โหมันเป็นอะไรที่
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ที่แน่ๆคือที่ผลงานมันออกมาอย่างนี้ก็คือดวงแก้วของเราเนี่ยมีหน้าที่นะครับไปสร้างระบบของพืชเนี่ยให้อุดมสมบูรณ์ก็ตัวชนิดน้ำนะครับเมื่อระบบโครงสร้างของเขาสมบูรณ์แข็งแรงแล้วเนี่ยสามารถส่งผลผลิตให้เราได้เต็มที่และก่อนกำหนด แล้วตัวเม็ดเนี่ยก็คือเรามีหน้าที่ไปดูแลเรื่องของดินเลย ถ้าวันนี้ดินของเกษตรกร มีปัญหานะครับ และผมก็เชื่อว่าดินทุกสวนเนี่ยมันมีปัญหาอยู่แล้วเพราะดินเราใช้กันมานานมีเชื้อโรคเชื้อราอะไรต่างๆนะแต่ตัวเนี้ยไปดูแลเรื่องดินเลยก็คือคุณลุงกับเจ๊เราเนี่ยก็คือใช้คู่กันมาเลยเนาะคู่กันมาเลย สาบานได้ไหมลุงว่าไม่มีเคมีมาแปะเปื้อนเลยในพื้นดินเราตรงนี้ไม่มีเลยนะ
ไม่มี ไม่มีละ
ไม่มี
สาบานได้เพราะว่าบุคคลสองท่านนี้เป็นผู้นำบุญด้วยรักเรื่องในการทำบุญนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่
นี่ไม่ได้ใส่
มีความสุขเนาะเจเนาะ โอ้แต่ผมประทับใจนะครับตัวเลข 15,000 บาทในการลงทุนกำไร 200,000 กว่าไปแล้วแล้วก็ยังเก็บไม่เสร็จ ผมมีความเชื่อเลยนะครับล่วงหน้าได้เลยว่าเจ๊กับ คุณลุงทองดีของเราเนี่ย ต้องมีกำไรนะครับอย่างน้อยเลยเก็บฝากธนาคารเนี่ย200,000ชัวร์ ชัวร์ไหม
คงไม่ได้เก็บอะ
<laughs>
แต่เรามันใจโตไง
อ้าวนะครับ
เดี๋ยวพ่อน่ะก็พาพวกไปดิ
โอ้พาพวกไปเลี้ยงใช่ไหม <laughs> ก็สำหรับวันนี้ครับนี่คือรอยยิ้มของเกษตรกรนะก็คือคุณลุงทองดีของเรา ใช้แล้วสมหวังมีความสุขเนาะไม่ต้องเครียดคนที่เอาของเราไปทานก็สบายใจไม่ต้องไปกลัวว่ามีสารเคมีตกค้างกินเข้าไปมากๆเป็นโรคมะเร็งไม่ต้องไปกลัวแล้ววันนี้ดวงแก้วสามารถช่วยท่านได้ ทุกท่านที่สนใจนะครับ ลองโทรมาสอบถามกับคุณลุงทองดีของเรานะครับเบอร์ลุงทองดีเบอร์อะไรนะครับ
087
ไม่รู้
087
835
835
0970
0970นะครับนี่คือเบอร์โทรของเจ้าของสวนนี้ถ้าท่านใดมีโอกาสดูใน YouTube ของเราแล้วสนใจอยากรู้ว่ามันเป็นอย่างไร อยู่ที่จังหวัดไหนก็แล้วแต่ที่มีสวนผลไม้ให้โทรมาเบอร์นี้ได้เลยสำหรับวันนี้นะครับรายการดวงแก้วสัญจรได้มีโอกาสนะครับย้อนรอยถอยหลังมาดูแลผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราวันนี้ต้องขอขอบคุณบุคคลทั้งสองท่านนี้ก็คือคุณลุงทองดีแล้วก็เจ๊อะไรนะ
พิชิต
เจ๊ทิพย์
พิชิต
ชิดชอช้างสระอิดอเด็ก เจ๊ชิดของเรานะครับก็เป็นเวลาที่สมควรกับการที่ได้พูดคุยหรือเสวนากันในสวนสำหรับวันนี้ผม Sermphong Saiyawong นะครับเจ้าของบริษัทดวงแก้วออร์แกนิกขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ